อาหารกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยบิ๊กซี่เขาจะต่ออยู่นะ
เนี่ยค่ะกำลังทำอยู่ค่ะ
เอ้ยซีเดี๋ยวขอต่ออันนี้ขอต่ออันนี้ ของบิ๊กซี่กัน
เดี๋ยวเขาต่อไปด้วย
เนี่ยนะคะลูกค้าจะมาปล้นร้านเรา
ลูกค้าสองคนนะคะ
เดี๋ยวคนนี้ก็
ลูกค้าคนนี้ก็กำลังกินข้าวนะคะ ลูกค้าคนนี้ค่ะ ลูกค้าเสื้อลายหันมาหน่อยค่ะ
ที่แล้วลูกชิ้นล่ะ ตั้งร้านอยู่นะคะ มา ใส่เลย ได้ เอามีของเล่นให้เล่นด้วยนะ ทุกคน
ลูกค้า ลูกค้าเสื้อลายได้รองเท้าพี่แก้มไปแล้วนะคะ
ของเล่นให้เล่น อ่ะ
ไปแล้วค่ะลูกค้าเสื้อลายเอารองเท้าบิ๊กซีเหรอลูกค้าเสื้อลายได้รองเท้าบิ๊กซีไปแล้วนะคะ
รองเท้ารองเท้าพี่ซี รองเท้าพี่ซี เราก็จะไปเอายาทาเล็บมาตั้งร้านให้ด้วย นี่ค่ะเห็นค่ะ
โอ้อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไส้กรอกอันนี้คือ
มีบริการทาเล็บให้หนึ่งช็อตนะคะ
อันนี้คือ ไข่ดาวอันนี้ก็คือหมู อันนี้ก็คือลูกชิ้นค่ะ
อันนี้ อันนี้คือลูกชิ้นนะคะ นี่คือไส้กรอกนี่คือไข่ดาวนะคะ นี่คือบาร์บีคิวค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าอะไรนะหมูนะ ถ้าใครเข้ามาร้านเราเราต้องทาเล็บให้ด้วย มีของกันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนเอา
เราแต่เราแต่
อ่าผู้สาว
ต้อง
ผู้สาวห่อข้าวไปให้หนุ่มแล้วนะคะ
ต้องต้องเอาน้ำมันใส่ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วเอาน้ำมัน
ใส่